อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนใช้โหลดโหดๆกันบ้างนะครับว่า Inverter ตัวนั้นนะครับที่ประกอบไปวันนั้นมันจะรอดไหมนะครับก็หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับก็วันนี้ก็น่าจะเข้าวันที่สามแล้วนะครับที่ใช้งานนะครับที่จริงก่อนหน้านี้นะครับบอร์ดที่อยู่ด้านในชุดที่อยู่ด้านใน Inverter เนี่ยนะครับก็ใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับก่อนที่จะประกอบเข้ากล่องนะครับหลังจากประกอบเข้านะครับก็ใช้งานต่อเนื่องนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับโหลดตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าโหลดขึ้นอยู่อ่าอู้นะครับปาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้น่าจะมีการ peak load ขึ้นไปนะครับ อ่าโหลดนะครับตอนนี้นะครับโหลดรวมทั้งบ้านนะครับปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำทำงานนะครับปั๊มดูดน้ำบาดาลเข้าแท้งนะครับทำงานด้วยแล้วก็ตอนนี้ที่ร้านก็กำลัง test โหลดเครื่องอยู่ด้วยนะครับโหลดรวมนะครับที่ลากอยู่ต่อเนื่องตอนนี้ก็ราวๆเกือบ สามพัน วัตต์กันเลยทีเดียวนี่เห็นไหมนะครับ สองพันเก้าร้อย เกือบ สามพัน วัตต์นะครับก็ลากยาวๆกันสบายๆนะครับสำหรับ Inverter ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกสเปคมันตั้ง หกพัน วัตต์นะครับแค่นี้ก็สบายอยู่แล้วนะครับ กระแสนะครับกระแสส่วนหนึ่งดึงจากแบตไปถึง สี่สิบ กว่าแอมป์นะครับนะเห็นไหมเกือบ ห้าสิบ แอมป์นะครับที่ดึงจากแบตนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งแผงนะครับ เอ็ม พี พี ที ทำงานกี่แอมป์ นี่เห็นไหม เอ็ม พี พี ที ผลิตได้ตอนนี้แค่ สิบสี่ แอมป์นะครับเจ็ดร้อย กว่าวัตต์นะครับเนื่องจากตอนนี้ แดดนะครับไม่มีพอดีเลยนะครับเป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองนะครับที่จริงมีแดดนะแต่ว่าเมฆมาบังพอดีนะครับในตอนที่ใช้โหลดหนักๆนะครับเมฆดันมาบังนะเห็นไหม ช่วยแค่ สิบสี่ แอมป์นะครับปกติขึ้นไป สี่สิบ ประมาณ สี่สิบห้า ที่ผม limit กระแสไว้นะครับ สี่สิบห้า แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์แทบไม่ช่วยเพราะฉะนั้นโหลดทั้งหมดที่ดึงนะครับมันก็จะมาดึงจากแบตตัวนี้นะครับเห็นไหมดึงไป สี่สิบห้าสิบ แอมป์กันเลยทีเดียวนะครับ อ่า Inverter ก็นี่ยังอยู่ดีมีสุขนะครับสบายๆนะนะครับ ก็เดี๋ยวอุณหภูมิไม่รู้ว่าจะร้อนจะอุ่นอะไรไหม อ่าก็มีลมอุ่นๆหน่อยๆออกมานะครับก็มีอุณหภูมิบ้างนะครับอุ่นๆปกตินะครับอ่า แต่ก็ไม่ระเบิดเถิดเทิงนะครับ เดี๋ยวดูกระแสตรงนี้นะครับ กระแสขึ้นมา สิบสาม แอมป์นะครับเอ้ที่จริงดูมิเตอร์เมื่อกี้ก็ได้นะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับก็ตัวนี้น่าเชื่อถือกว่านะครับขึ้นมา สิบสามจุดห้า แอมป์นะครับโหลดที่ สองพันเก้าร้อย วัตต์นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับดูกระแสที่ชิโนนะเห็นไหมนะครับ กระแสขึ้นไปสิบสามแอมป์กว่านะครับแรงดันสิบ สองร้อยสิบแปดโวลต์นะครับก็ตกบ้างนิดหน่อยตามโหลดนะครับ โอเคนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะรอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกตัวนี้ก่อนที่จะประกอบลงเครื่องก็ใช้งานมาหลายเดือนแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า ชุดเดิมนะครับที่ใช้งานก็แค่ประกอบลงเครื่องแค่นั้นเองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับในช่วงที่โหลดหนักๆนะครับมีหนักกว่านี้บ้างก็คือตอนที่อ่า อ่าเครื่องทำน้ำอุ่นมันทำงานนะครับที่จริงผมแยกโหลดเครื่องทำน้ำอุ่นนะแต่ยังไม่เดินสายใหม่นะครับสายก็ยังไม่แยกโหลดเครื่องอ่าเครื่องอ่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมันก็เลยมาดึงเอาที่ Inverter อยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เท่าที่ใช้งานมานะครับลากไป สามถึงสี่ พันวัตต์ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับไม่ระเบิดเถิดเทิงนะครับก็น่าจะรอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Inverter ตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็มาอัปเดตให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อนะครับโอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ